สวัสดีครับ พบกันยามเย็นที่สวนนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ บรรยากาศสดชื่นเลยนะครับ วันนี้เราจะมาปลูกต้นมะเขือเปราะเจ้าพระยานะครับ ที่เราเพาะไว้ที่กระถางหน้าบ้านนะครับ ยังมีต้นเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เลยจะนำมาปลูกแซมระหว่าง ตรงกลางร่องอินทผลัมนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่เหลืออยู่ อันนี้เป็นลักษณะของต้น มะเขือเปราะเจ้าพระยานะครับ อันนี้ก็ขุดมาเป็นติดดินเป็นตุ้มดินมาแบบนี้เลยนะครับ และเราจะใช้แกบดิบหมัก มูลวัวนะครับ แบบนี้ครับในการรอง ก้นหลุมนะครับ ก็เริ่มแรกก็ขุดหลุม ระยะห่างประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งไว้นะครับ แล้วก็ใช้ แกบดิบหมักมูลวัวนะครับ ในการรองก้นหลุม ใส่ประมาณ2พลั่วเล็กๆนะครับ หลุมก็ขุด ไม่ลึกมากนะครับ เอาประมาณ1หน้าจอบนะครับ ประมาณนั้น นะครับ ก็ใส่ แกบดิบหมักลงไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆหลุม เดี๋ยวใส่ให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาครับก็เตรียมต้นกล้า มะเขือเปราะเจ้าพระยาของเรานะครับ นี่ครับก็จะติด ตุ้มดินมาแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่า รากเขาจะได้อยู่ในตุ้มดินแบบนี้นะครับ จะได้ติดง่ายนะครับ ก็วางกึ่งกลางหลุมแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ กลบดินนะครับข้างๆหลุมเข้ามา แบบนี้นะครับแซะๆเข้ามา ก็จะทำการกลบดิน ลักษณะเป็นพูนหลังเต่านะครับ แบบนี้นะครับกลบดินพูนหลังเต่าก็หาต้น แล้วก็จะเหลือเป็นร่องรอบๆต้นนะครับ ไว้แบบนี้ครับ เพื่อว่าเรารดน้ำหรือฝนตกมาก็จะได้มีน้ำขังเล็กน้อยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะปลูกทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ก็ทำการปลูกทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูกันทีละต้นนะครับ ว่าเป็นลักษณะยังไง อันนี้ปลูกแล้วก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะต้นก็ต้นโตใช้ได้เลยนะครับ พอที่จะนำมาลงปลูกแล้วนะครับ อยู่กลางแถวของอินทผลัมเลยนะครับ เพราะว่ายังมีพื้นที่เหลือเราก็มาปลูกแซมไว้แบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ปลูกมะละกอไปแล้วนะครับ ระหว่างแถว ให้ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆสวนนะครับ ยามเย็นแบบนี้ก็มีความสดชื่นดีครับ รู้สึกปลอดโปร่งครับ นะครับ โดยรวมที่เราปลูกมะเขือเปราะลงไปแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาปลูกมะเขือเปราะเจ้าพระยานะครับ และดูบรรยากาศยามเย็นภายในสวนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ